ทุกคนวันนี้เรามีนิยายเรื่องหนึ่งจากสำนักพิมพ์ดาริส อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองอ่านกันดู ชื่อเรื่องว่าขอโทษทีก็หัวใจเพิ่งมีรัก ผลงานเขียนของ Debby.C เป็นเรื่องราวความรัก ระหว่างม่อนและรสาที่เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัย ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นจากวันที่รสาอกหัก ใครจะคิดละว่า วันที่ฉันอกหักจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันได้พบกับรักแท้ ส่วนม่อนพระเอกของเรานั้น เขาเป็นหนุ่มทรงแบดที่คลั่งรักนางเอกเอามากๆ แม้เขาจะเคยผ่านความรักมาหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่เคยได้พบกับรักที่แท้จริง จนกระทั่งได้มาพบกับรสา ฉันเองก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยากได้พบกับรักแท้บ้าง เธอจะให้โอกาสนั้นกับฉันได้ไหม เพื่อนๆคนไหนที่สนใจ ก็สามารถดาวน์โหลดนิยายรักเรื่องนี้มาอ่านกันได้เลยจ้า ที่ meb และ ookbee รับรองความฟิน จิกหมอนขาดแน่นอน